กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง หลังจากเกี่ยวมื้อวานนี่พี่น้อง แล้วเสร็จสัตว์ ยังแต่มัดและก็ขนขึ้น เนาะเพราะว่ามื้อวานนี่ ขนจนมืด กับ พ่อน้องไก่ทอง กฐินและแม่ดีแทค จนมืดจนได้ไต้โคมพี่น้อง ถือว่าแล้วแล้วตัวเกี่ยวนั่น มันก็บาดนี้ ยังแต่ สี่ห้าไร่ลงไปหั่นแหละตัวเฮาบ่ได้มัดเนาะ เขาเกี่ยวตอนแลงวานนี่ มันบ่แห้งแต่มื้อนี้มาผัดฝนตกพี่น้อง ฝนตกแต่เช้าพู้น ตกก็บ่แห้งดอก พอดีเปียกว่าซั่นซะ มีบ่อนปล่อยงัวแล้วพี่น้อง งัวน้อยเฮาปล่อยออกไปเลยผูกแต่แม่มันเนาะ ถือว่าไคแน่บาดนี้ บ่ได้เลี้ยง ถ้าตกแล้งมาก็ปล่อยเบิดทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง เข้านาปลาแล้วนะ บ้านเฮาสิบ่ได้เลี้ยงนะ ถ้าจับผูกแต่ยามมื้อแลง หรือว่ายามมันบ่มาก็ไปหา ว่ามันมังจักหน่อยสิลงไปมัด ฝนผัดสั่งมาตกใส่ ผักขะแยงพี่น้อง เต็มเลยในไร่ ได้เจ็ดรถเมื่อวาน กู้ขึ้นไป
ปานนั้นอยากได้เมียยังบ่จักหยัง ไผสิมาเอาไผสิมาขี่ใส่กระตาให้พาย
แม่ผักอันจะซื้อมาบ่ มันเอิ้นผักอิหยังอะ
แท็กซี่
สบายดีป่าลุงวันนี้
ขึ้นมาเด้อบักนะเด้อมากินข้าวแล้วก็ไป ที่แล้วแล้วก็พาหาหมัดข้าวค้นข้าวซอยพ่อคันบ่มีงานหรือแล้วแล้วสิไปงานต่อหรือบ่
แล้วเราก็ไปงานหนึ่งได้สองล้านแล้วก็ถ่าย ไปสว่าง
ต่อลงเตี้ยเลยเด้อ
เอออย่า
ให้ซิ่งมาห้าวๆก่อนโลดเบิ่งผลมันมานะฮะ
คุณเจ้าสิคนแล้วบอก ตัวสิมัดตัวนั้นมันขึ้นมาคน
ก็นั่นแหละจังหวะอยากอยากให้เขามึงมาซอยนะอยากให้เขาไปปั่นผา มาหมัดมาค้นซอย แม่มือเสานี่กระจากมาเลยในพ้นนี่ ไอ้จ่อยมาไปนำอยู่ที่หรือหรืออย่าเลย
ไปมือนี่คุณห้ากระลูกได้พุ่นน่ะไข่พุ่นน่ะ
จักมือ
สามมือ
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
สามมือโหปา ขอลุงเตี่ยยุดดิมาหมัดเห็ดเวียกซอยมีผลนี่นะ ไปมั่งไปอันนั้นเลยครับ
เออสิว่าเราก่อน
แบบละเมอ บ่ไหวได้ ขึ้นมาพ่อมึงเอ้ยสบายดีเด้อท่านผู้ชมโอ้ยลืมมาแต่จมให้ลูกให้ผัว ตื่นมาแล้วก็จมเพลงพายครับบ่พังความ ว้าวจนน้ำลายเปียก ไผไปมาเห็ดหยัง ขึ้นมาขึ้นมา ฮ้อนเด้ไปแตะแตนไปกวดใบม่วง เมื่อยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวขาน้ำเขาเครื่องมือเมื่อยไปค้นเขาเขา มาแล้วเจ็บแผลเมื่อคืนนี่ เบิ่งดูฮะปนกบนี่มาใกล้ๆดู
ป่นกบ
ไปย่อไปกินแท็กเอ้ย มามาท่านผู้ชม
ผักชีไผมา
กินข้าวแจ่วก็มีแต่แจ่วขี้ปลาด้วยขอบริกอยไปเผาเองแล้วบอกผิกนะเฮ้ย
มามาพี่น้อง
พวมพายย่างฮะ
สวัสดีครับลูก
ข่าวป่นกบข่าวข่าว
กบตัวคุบว่านนี่นะ
ต้องขุบเมื่อนั้นกับกบ ซื้อมาแต่ตลาดนำ
ได้ดีป่าลุง
เอาตะกาวอีรันมา
คลิปนี่ คลิปนี่ลบออกหน่อยเด้อนี่มันจะเต็มเลยนี่
อืม มาเด้อพี่น้อง
คลิปได้ลงแล้วแล้วลบออกมันจะเต็มเลยเด้นี่
มื้อนี้ กินข้าวพร้อม กันพี่น้องพอลูกชายน่ะรถฟันข่าวตาย ขาดมันมืดบ่ แต่จะไป เปลี่ยนค่าจังสิไปไหม
เอาบอกพริกสิเผาให้นี่
นี่นะ เอามาพอแห้ง
ปิ้งกบตายนี่สองตัว
หมักถั่วพู กระปุ่นกบ แซ่บแซ่บ ยังมาละ เช้ากินกับไปโรงเรียน
จกมาขาวเหนียวนะคะ โอ้ย
เอาไปหันไปมันลงบนเขา
สวัสดีพี่น้อง
เอาไปไว้แล้วนะ
ขาดด้ามหันจะเป็นยัง
เขาเซ็งเขาอย่าเซ็งนะบอ
ไปรถ
ไปโลดไปโลด
โอ้ยเซ็งก็เซ็งอะไรซื่อๆฮะ
บ้านมันกับคนมืดมืด
ตอนน้องกับคนบนมือจนแล้ว จะโหลดช่องโหลดสุดท้ายแล้วกูลงไปค้นเปลี่ยน
จนมืด
ต่างว่าหกเย็นโหลด ที่ห้างหลังให้ทานผู้ชม
คนแล้วมาหมัดต่อย อืมบริเพชรเลยพริก ลั่น วิลั่นก็จะไปเป็นสร้างบ่ หืม
เก็บออกมามา ไปเห็นเขาคนเขาบ่แล้ว
อืม อืม
เขาตัดเขาไว้
ปล่อยปลายังไงเงี้ยยัง เอาไปมาเอากิน กินได้ไหมชูพักตัวผู้ กินข้าวขวดเตือนสี่หาตัววันนี่แล้วเลย เดี๋ยวแรงเลย แซ่บเหรอ ด้วยคมไม่คืน ไม่ได้กูซื้อมาหน่อย ซื้อมาหมัดเดียวหมัดละสิบบาท
ตัวผู้แล้ว
อืม อยากได้แนวมาปลูกอยู่
เอาไปบ่มาก
ก็คือไปเอาแนวอยู่ไหน
ก็มากมักแปบนะมันเนียน
แซ่บมันกระพู มาใหญ่นะแห่งหอม
คืน เชื่อมข้าวอรรถออก คลิก ใครหัวจ้า หัวเมื่อสุมา ไปมานี่หัวเมื่อ
ตอนสิบเอ็ดโมง
ไปได้จะหายหูจัก เบิ่งเวลา มันสิไปจนเกิน ตีหนึ่งตีสองเที่ยงแล้วมันมันเกินนั้น มันมาเฮาแล้ว
อืมไปซ่าหมู
สิบโมงสิบโมงครึ่งมาแล้วแล้ว
อย่าไปซ่าหมู อย่าไปซ่าหมู แม่ก็บ่ได้หาม อืมอย่าไป แม่พ่อนั้นผ่านมาเบิดแหละยังดีบ่ดี จักเบิดล่ะ
ได้จะมีเงินใส่น้ำมัน ขี่ไปจะคุ้ม เบิกเงินอยู่บ้าง
เออ
กินแน่พักนะ อุ้ยเสื่อมแกว่าอ่ะ
เสียงไว้แล้วก็ถอดสวิตช์
เอาอย่างแบบนี้ ไม่เห็นในใช้เดิมๆ สิบเจ็ดสิบแปดล่ะ ก็มาขอเรื่อง มาแรงมันจะอุ่นแล้วขึ้นมาได้ น้อง เอาพริกกบมาแม่ลูก สิถือเอาขาบ่ ฮะ ซื้อกบเนาะ นี่ปิ้งกบนะ ปิ้งกบป่ะ
เขาบ่ปิ้งมาอยู่
อืมมันหอดนะเอาแช่น้ำด้วย
ซื้อขึ้นห้างใจบุญของ
อืม
แนวกินอยู่ในห้าง
ซื้อมันเถื่อกับว่าหัน
กับในรางโรงเรียนเขาน่ะคือว่าเขาคาย
ห้างเอื้อยนั่นน่ะ จะห้างไอยูน่ะ แม่นไอยูที่มันเราเสีย
มันสิเสียบ่ใช่ ลูกมันเหรอ แทน
บ่หมายลูก
พอเยอะคือรถเนาะ มันหินลายเออ มันหนักแกะแกะอยู่ยังไง เอามาคือเอาคือ
พลอยไปพลอยมา
ไปเลย
ไม่ละหาพันแนวกินนะ
รถเฮาก็นั่นเพ
ให้บอกซื้อว่าเหรอ ไม่ซื้อก่อน
ตอนไป
ยืดโทรศัพท์มาดู โอ้
อืม
ผ่านกล้องโลด
คันไปตอนเช้าก็เลายังทันได้เฮ็ดแหละ
เลือกเด็กนะ
แซ่บพี่น้อง
สิบ
ได้แล้ว
ไม่ต้อง
อ่าตัว พริกดิบ พวกบ่เผ็ด
ได้เด้อปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อปลาลุงสวัสดี
สบายดี